สวัสดีค่ะสำหรับสมาชิกนะคะที่ติดตามปิ๊กในช่องทาง YouTube นะคะสำหรับงานเซตนี้ค่ะเป็นงานขึ้นห้างนะคะเมื่อช่วงจังหวะปีที่แล้วนะคะก็เรายังสถานการณ์โควิดมันยังพอได้อยู่นะคะยังไม่หนักมากนะคะช่วงนั้นนะคะกระสอบนี้นะคะอยู่ที่ราคา สี่พันห้าร้อย ค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะด้วยสภาวะนะคะตลาดมันเป็นแบบนี้นะคะก็ช่วงนี้นะคะส่วนตรงนี้นะคะราคานำเข้ามาราคาเบาค่ะตรงนี้นะคะเซตนี้จากราคา สี่พันห้าร้อย ตอนนี้นะคะก็ลดเหลืออยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อย บาทหนึ่งกระสอบ สี่สิบห้า กิโลนะคะกระสอบหนึ่งก็มีอยู่ที่ประมาณนะคะประมาณสองร้อยตัวโดยเฉลี่ยผ้าบางผ้าดีผ้าสวยมากนะคะตัวนี้ค่ะที่เขาไปขายกันตัวละร้อยนะคะในห้างนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เอาไปยิงป้ายนิดนึงค่ะงานเซตนี้ค่ะไม่ต้องซักนะคะก็รีดพ่นไอ้น้ำอย่างเดียวนะคะก็งานสวยแน่นอนค่ะสำหรับงานเซตนี้นะคะปิ๊กฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะ ลองดูค่ะนะคะลองดูว่า นะคะตัวนี้นะคะจะสามารถต่อยอดได้ไหมนะคะสำหรับพี่ปิ๊กนะนะคะพี่ปิ๊กคิดว่าตัวนี้นะคะเป็นการต่อยอดที่ ในการลงทุนที่ไม่สูงมากนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่น่าลงทุนนะคะสำหรับพี่ปิ๊กเองนะคะถ้าเกิดพี่ปิ๊กเป็นอ่าเป็นคุณนะคะที่กำลังมองหาอาชีพหรือว่ากำลังเล็งหาอะไรที่ทำที่คิดว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่สูงมากตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่พี่ปิ๊กขอแนะนำนะคะขอแนะนำเป็นตัวนี้ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้เขาเรียกว่าเสื้อแฟชั่นนะคะเสื้อแฟชั่น oversize นะคะสำหรับเกรดนี้จะอยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อย บาทสวยมากค่ะแล้วก็ราคาเบามากนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบกำลังเริ่มกำลังอยากจะเริ่มแล้วก็กำลังอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะสำหรับงานตัวนี้นะคะก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าไลฟ์สดนะคะแม่ค้าตลาดนัดตลาดออฟไลน์หรือไปโพสต์ขายตัวนี้พี่ปิ๊กมั่นใจมากเลยค่ะว่า สวย นะคะจัดมุมดีๆค่ะทำ prop ดีๆนะคะงานตัวนี้พี่ว่าน่าสนใจ นะคะน่าสนใจแล้วก็ช่วงนี้ที่สำคัญคือราคาเบา นะคะราคาเบาเลยนะคะถ้าเกิดเราลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะนะนะคะถ้าเทียบกับอาชีพอื่นนะคะสำหรับตัวนี้พี่ปิ๊กว่ามองว่า มันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างต่ำแต่ได้ผลกำไรค่อนข้างจะรวดเร็ว หนึ่งคืนทุนเร็วนะคะสองนะคะง่ายๆนะมันก็ต้องเป็นปัจจัยสี่ที่เราต้องใช้กันนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะหนึ่งกระสอบตรงนี้นะคะก็ลูกค้ามีลูกค้าเคยไปขายได้กำไรกระสอบหนึ่งกำไรหลักหมื่นเลยนะคะเพราะว่า คุณลองคำนวณดูค่ะว่านะสินค้าสวยๆเงี้ยที่คุณเห็นข้างหน้าเนี่ยค่ะมันตกเฉลี่ยแล้วต้นทุนมันจะอยู่ที่ตัวละสิบสี่บาทเองนะคะ ตัวละสิบสี่บาทเท่านั้นค่ะนะคะต้นทุนเฉลี่ยนะเพราะฉะนั้นนะคะพี่ปิ๊กว่า ไม่ลองไม่รู้แล้วแหละนะคะ ก็สิบปากว่านะคะ ไม่เท่าตาเห็นนะคะ สิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำแล้วนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันค่ะสำหรับงานตัวนี้เนาะ ใครสนใจก็สอบถามเข้าไปที่นะคะ ที่เพจได้เลยนะคะ ที่เพจโกดังบ้านpik แปดแปดแปด นะคะ ก็มีทีมงานแอดมินนะคะ ก็รอให้คำแนะนำอยู่นะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดนะคะ ดูก่อนก็ได้หรือว่าเข้าไปดูไลฟ์สดก็ได้ค่ะ พี่ปิ๊กมีไลฟ์สดทุกวันนะคะ ทุกวันในเพจเลยนะคะ รีวิวสินค้าต่างๆนะ ของทางเพจ ก็นะคะ ไปติดตามพี่ปิ๊กได้อีกหนึ่งช่องทางในเพจนะคะ พิมพ์เข้าไปว่าโกดังบ้าน พี ไอ เค พี ไอ เค เป็นภาษาภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะคะ โกดังบ้านpik แปดแปดแปด นะคะ ลองลองเข้าไปดูศึกษาดูข้อมูลนะคะ ก็ยังไม่ต้องรีบขนาดต้องตัดสินใจต้องซื้อต้องทำต้องขายนะคะ ก็ลองนะลองหาข้อมูลดูนะคะ ว่ามันเป็นสิ่งที่เราถนัดไหมนะคะ เราน่าจะเหมาะกับตัวนี้ไหม ก็ลองเปิดใจนะคะ ศึกษาดูแล้วก็ลองลงมือทำดูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ